นี่เป็นไงบ้างสามต้น
ปลูกไปปลูกมาสามต้นกลายเป็นหมอนหมดเลย
<laughs> ตอนแรกพี่สมชายจะเอาคนละพันใช่ไหม
ใช่ครับก็กล่าวว่าให้มันเหลือกิ่งให้น้อยอ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวจะลองตัดดูอ่ะ
กิ่งข้างนะ
กิ่งข้าง
มันกำลังสร้าง
เป็นกระโดง
โครงสร้างมันเลย ก็เป็นกระโดงแล้ว
ตามทันต้นนู้นแล้ว
กิ่งข้างดู ฝั่งนี้เห็นชัดเจนเลย ว่าเป็นกิ่งข้างเนี่ย
โอ้แต่โตดี
แต่งไปก่อนใช่ไหม
แต่งไปก่อนแต่งให้ดีไปก่อน
ตัดแต่งกิ่งข้างนี่เรียกว่าเว้นระยะช่องไฟไปเลย แถมยังตัดกิ่งแขนงที่รกๆข้างในออกไปอีกโอ้โหกิ่งเล็กๆคุณไม่ได้ไปต่อ กิ่งใหญ่ๆองศาไม่ได้
ก็ออก
เอาออก
<laughs>
นี่ทีกันไปเอาออก
ดูดิ เออ
นั่น
อ่า
นั่นนั่น
อ่า
นั่น
อ่า
เอาอีก โอ้
อืมเอาเนี่ย
อันนี้ถ้าเกิดเจ้าของสวนบางคนเห็นอย่างนี้นี่รับไม่ได้นะต้องเดินกลับบ้าน
ง่ายๆก็ ปีหน้ามันก็ไม่อยู่แล้วกิ่งกลุ่มเนี้ย
มันจะทิ้งกิ่งหมดแล้วนะมันคัดเลือกโดยธรรมชาติอยู่แล้วพยายามดู มันจะมีกิ่งที่ใหญ่อยู่แล้วนะ
ใช่
เพราะนั้นกิ่งเล็กๆพวกนั้นน่ะก็เอาออกไปซะ เนี่ยพี่สมชายสายโหดดูดิ
ต้นนี้ก็กิ่งนี้ก็ต้องไปใช่ไหม
ต้น อันนี้เป็นต้นที่เราเรียกว่าต้น กิ่งกระโดงนาน
วันนี้นี่ เห็นการแต่งกิ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
โอ้ โห
โล่งเลยพี่ยาม
ใช่ไม่ได้ขีดทีเดียวนะสองแก๊กสามแก๊ก
อ่า
เบาแรงใช่ไหม แต่เมื่อยมือ
มือ
เบาแรงแต่เมื่อยมือ
เออ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ถ้าเกิดอย่างพี่ยามนี่
บางทีมีมีดเล่มนึงเหลาเลย
ปรึ๊บเลย
รูดอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้โป่งแล้วพี่ยาม
เอาแล้วงานนี้
before กับ after แล้วเนี่ย
ถ้าเป็นช่างตัดผมนี่ลูกค้าบอกมาครั้งเดียวพอ
ก็พออีกนานเลยเพราะกว่าจะได้ตัดอีก
เออ ลูกค้าว่าโอ้ช่างคนนี้ไม่ปราณีประใสเลย
อืมอาจจะชอบก็ได้นะไม่เปลืองตังค์
hardcore
อืม ไม่ต้องตัดบ่อยไง
ลูกค้าบอกไม่ skinhead ผมซะเลยล่ะ
โอ้โล่งเลยพี่สมใจ
อ่า
ไหน
นั่นโอ้ นั่น โอ้อาจารย์แพนเป็นไง
อย่าให้มือเอื้อมถึงมันนี่ ถ้าอาจารย์ลำแพนตัดอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
มีไม่เชื่อนะครับผมเคยเห็นอาจารย์แพนตัดแล้ว
เอ้ยไม่เดี๋ยวนี้ใจถึงแล้ว
อาจารย์แพน อาจารย์แพนตัดใจไม่ถึงเลย
ใจถึงแล้วเดี๋ยวนี้
บิดอยู่นั่นแหละไง
มองอยู่เนี่ยกว่าจะทำจะได้เงื้อง่าราคาแพงกัน
อย่านะ
โล่งมาหน่อยไหม
ไม่หน่อยแล้วค่ะ ดูกองที่พื้นดิคะ
โอ้โหดู
เป็นไรซอจุ่มตัดโหดอยู่นี้
ซอเขาฮาร์ดเนาะ
ซอจุ่มนี่คือเจ๊จุ่มของเราเองป่านนี้คงจะนั่งกระแอมกระไอโดนนินทาแล้ว
แข่งกันแต่งกิ่งไง เอาให้พรุนเอาให้พรุน
เอาให้โปร่ง โหตัดจนเบาบางเลย
ใช่ค่ะ
จากเมื่อกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย แต่ทรงโป่งมากเลยอ่ะ
โปร่งโล่งรับแสงได้ดี
ต้นนี้หุ่นก็ไม่ให้ ก็กะว่าเดี๋ยวเลี้ยงต้อยไว้สักสองสามเดือนแล้วก็ตรงนี้ออก ใบก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่
ทรงโป่งมากเลยนะอาจารย์ลำแพน
อืมใช่ค่ะโป่งโอ้โห ชอบ
มันแตก เดินยอดสักสองที
เต็มแล้ว
ก็ปกติ
เนาะ
เนี่ยตอนนี้พอตอนนั้นแต่งมันคีบแต่งไอ้ตอนที่ก่อนออกใบเนี่ย
โอ้โหดู
พี่พี่ยามยังติดใจอยู่อ่ะ
ให้คนดูเห็นทรงคุ้มข้างในเลยเป็นยังไงบ้าง
เห็นเลยเห็นเลย
ก็สุก็แต่งกันยิ่งกว่านี้อีก
อืม
ครับ
จากเดิมเอากล้องเข้ามามองไม่เห็นอันนี้เอากล้องเข้ามาข้างในนี่เห็นชัดเจนเลยว่าแสงพรุนแน่ลงมา
แสงคุณแน่
แสงลงมาทะลุทะลวงมากเลย
น้ำแทงเลยหมดแล้วอ่อนแล้ว
อืม
ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ
ค่ะ
เป็นว่าเล่นไหม
อืม
เนี่ยมันกิ่งตอนนี้พอถึงเลยพอโตแล้วข้างล่างเนี่ยสามสี่กิ่งเนี่ยถ้าไม่เหลือเลยนะ
อ๋อก็ต้องเอาออกเลยเนาะสามกิ่ง
ใช่ ถ้าก็ปลูกต้นเดียวก็จะไปอีกรูปหนึ่ง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยแล้ว
ต้นเดียวก็จะไปอีกรูปหนึ่ง
ต้นนี้เนี่ย ปล่อยโตถ้าปล่อยกิ่งนี้โตก็ต้นนี้จบ
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พอโตไปหนึ่งอาจจะตัดไปท่อนนึงอ่ะ
มันก็คุมกันอยู่เนาะ ต้องเสียสละว่างั้น
มาเสร็จแล้วลักษณะแบบเนี้ย พอต้นโตไอ้กิ่งตรงนี้มันก็ไม่อยู่ความชิดเกินไปมันก็ เบียดแล้วเป็นจุกข้างในแล้วก็ตาย
ครับ
สวนที่บ้านมันเป็นแบบนั้น
โบข้างในเนาะ
ใช่ครับแล้วมันจะขาดหัวกรุบแค่นี้
ค่ะ
เป็นกิ่งขวางอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คงไม่ได้หุ่นนะตัวเนี้ย ถ้านั่นจริงก็ต้องตัดกิ่งนี้ออก
เห็นพี่สมชายตัดไปครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็พยายามเลี้ยงกิ่งนี้ให้เข้าไป กิ่งนี้มัน ผมก็ยังถ้ามาตัดออกแค่นี้ รอกิ่งนู้นเข้ามา ได้นะ
โอ้โหเนี่ย โดนอีกแล้ว ทีนี้บอกว่าโอ้ผมโดนอีกแล้วไปนะ
พอ พอเสร็จแล้วอ่ะ มันเอาต่อดึงกิ่งนี้ เข้ามาไง
แทนแทน
พอต้นมันโตก็สองพุ่มก็จะกลมไปด้วย
กลายเป็นต้นเดียวไปเลย จากสามต้น เริ่มโปร่งแล้ว
จะโตไปเนี่ย อนาคต
โอ้โล่งเลยทีเดียว
เป็นไงอาจารย์ลำแพน
ผมบอกก็สามปีก็สามสิบกิ่งไง <laughs> ก็บอกว่ายี่ห้ากิ่งที่สิบปีไหมเหรอ
ใช่ค่ะ เออเนาะ งั้นก็ไม่ต้องเสียดายกิ่งแล้ว
พวกนี้มันต้องบังคับกิ่งให้เขาทางออกนะ ถ้าเราไปเนิ้มมากตรงนี้มันฉีก
ครับ
มากก็ต้องไปตัดยอดสักท่อนนึง แบบนี้ก็ได้
นั่นแหละพี่สมชายใช่ใช่ อย่างเงี้ยโอเคแล้ว โอ้โหโล่งเลย
ปุ๋ยไปได้สองกรัม
นี่
<laughs> ใส่ไปเมื่อวานเนี่ยห้าสิบโลหกสิบโลอ่ะ ทั้งแปลง
เป็นไงอาจารย์
ก็เห็นชัดเลยแหละค่ะ
ลองลุ้นดูว่า พอรอบหน้ามันโตกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ สามต้นละกิ่งมันจะเป็นกลมได้ไง
อืม ให้มันมองเป็นต้นเดียวในโคกเลยเนาะ จากสามต้นนี้นะ
สามต้นสองต้นแล้วให้มันเป็นพุ่มเดียวพอเป็นพุ่มเดียวก็ ทำไงให้กิ่งให้ต้นตะวันออกให้มีกิ่งฝั่งตะวันตกได้
สุดแล้วเป็นไงอาจารย์ลำแพนแปลงนี้ของพี่สมชาย
ก็โตดี ถ้าเทียบกับหลายๆแปลงเนาะ
แปลงนี้ครับ
โอ้
โตดีเพราะว่าสภาพดิน ดีเนาะ ค่าวิเคราะห์ดินค่อนข้างดีเลย
ใช่
ปริมาณธาตุอาหาร หรือแม้กระทั่งโครงสร้างของดิน ความเป็นกรดด่างของดินก็ดี ค่ะ ต้นก็เลยโตดี
ครับ
แต่ว่าพอเทียบกันที่พี่สมชายพาไปเดินดูเนี่ย
ครับ
บางต้นที่ปลูกพร้อมกัน ก็มีต้นโตดีกับต้นโตไม่ดีเหมือนกันนะ ซึ่งบางบางบางทีมันก็อาจจะต้องดูต้นพันธุ์ด้วย อืมที่มันมา คือเรา
ครับ
มันอยู่ในถุงบางทีเราไม่เห็นหรอกรากเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ เพราะว่าลงมาปลูกในสภาพดินเดียวกัน แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ได้
แต่เท่าที่เราสังเกตเนี่ย คือ ถ้าเทียบกับหลายๆแปลงเนี่ย ด้วยอายุแค่หนึ่งปีกับอีกหกเดือนเนาะ ปีครึ่งเนี่ย ถือว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของต้นนี่ดีดีมากเลย ค่ะ
ครับ
วันนั้นดินดีเนาะ ก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตได้ดี ประมาณนี้
ครับขอบคุณครับอาจารย์ลำแพนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ